พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง คนโง่ในสายพระเนตรพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพบกันก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เราหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับที่จะได้มีโอกาสไปนมัสการพระเจ้าในกลุ่มสามัคคีธรรมในคริสตจักรในชุมชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ท่านผูกพันอยู่นะครับอย่าปล่อยให้ชีวิตของเรานั้นลอยไปลอยมานะครับไม่ได้ผูกพันจริงจังอยู่กับคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นคนมากมายที่ทำตัวเป็นผู้ชอบธรรมทำตัวเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถก็สามารถที่จะไปโบสถ์นั้นทีไปโบสถ์นี้ทีนะครับโดยไม่ได้ให้ความผูกพันกับตัวเองอยู่กับคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งเป็นเฉพาะเจาะจงลงไปผมเชื่อว่าคนที่ทำแบบนี้ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบไม่ได้มีความตั้งใจอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับเขาเพียงแค่นมัสการพระเจ้าเป็นไปตามรสนิยมเป็นไปตามความชอบใจอยากจะไปโบสถ์นี้ก็ไปนึกอยากจะไปโบสถ์ไหนก็ไปไม่อยากไปก็ไม่ไปก็มีคนแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเราอย่าเลียนแบบเขาเหล่านั้นนะครับเขาก็จะได้รับบำเหน็จของเขาตามสิ่งที่เขากระทำนะครับเพราะว่าการนมัสการพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นการไปเดินซื้อหาไปกินก๋วยเตี๋ยวหาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยกินอร่อยตามใจตามปากของเรานะครับแต่การนมัสการพระเจ้านั้นเราเป็นคริสเตียนเราจะผูกพันอยู่กับคริสตจักรอยู่กับครอบครัวและให้ชีวิตของเรามีคุณค่า ในครอบครัวนั้นในชุมชนในคริสตจักรนั้นนะครับดังนั้นหนุนใจเรานะครับถ้ามีโอกาสไปนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรที่ท่านเติบโตอยู่ที่ท่านผูกพันอยู่และมีส่วนปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและรับการเสริมสร้างในคริสตจักรของท่านนะครับอย่าให้ชีวิตของท่านนั้นต้องลอยไปลอยมาเคว้งคว้างเหมือนกับคนอื่นๆเขานะครับเราอย่าไปเลียนแบบเขานะครับผูกพันอยู่กับคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งเอาจริงเอาจังแล้วท่านจะเป็นพระพรและท่านจะได้รับพระพรครัวเรือนของท่านก็จะได้รับการอวยพรอย่างเปี่ยมล้นนะครับ คุณผู้ฟังครับทุกวันอาทิตย์นะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนั้นก็จะอยู่ในพระธรรมสดุดีนะครับซึ่งพระธรรมสดุดีที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันอาทิตย์นี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 53 นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังกันในตอนนี้เลยนะครับพระธรรมสดุดีบทที่ 53 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การประณามพวกที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองมาหาลัตมัสคิวบทหนึ่งของดาวิด คนโง่รำพึงในใจตนว่าไม่มีพระเจ้า เขาทั้งหลายก็เลวทรามและทำความอยุติธรรมที่น่าเกลียดน่าชังไม่มีผู้ใดทำดี พระเจ้าทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลายว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหันกลับไปหมดเสื่อมทรามเหมือนกันสิ้นไม่มีผู้ใดทำดีไม่มีสักคนเดียว บรรดาผู้ทำความชั่วไม่รู้หรือคือผู้ที่กินประชากรของเราอย่างกินอาหารและไม่ได้ร้องทูลพระเจ้า เขาทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นอย่างหวาดกลัวยิ่งนัก หวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็น เพราะพระเจ้าจะทรงกระจายกระดูกของคนที่ตั้งค่ายสู้เจ้า เจ้าจะทำให้พวกเขาอับอายเพราะพระเจ้าทรงปฏิเสธเขา ขอให้การช่วยกู้อิสราเอลออกมาจากสิโยนเมื่อพระเจ้าทรงให้ประชากรของพระองค์กลับสู่สภาพดี ยาโคบจะเปรมปรีอิสราเอลจะยินดี จบพระธรรมสดุดีบทที่ 53 คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับ มีส่วนคล้ายคลึงกับสดุดีบทที่ 14 แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับยกเว้นในบางข้อบางตอนเท่านั้น โดยเฉพาะในบทที่ 53 ข้อ 5 และบทที่ 14 ข้อ 5 ข้อ 6 เป็นบทเพลงของดาวิดตามทำนองมหาลัต ซึ่งเป็นทำนองของบทเพลงที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นนะครับ พระธรรมบทนี้ได้ยืนยันตามพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อ 23 ที่กล่าวว่า ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า และพวกเขาหลงเจิ่นไป เลวทรามเหมือนกันหมด ไม่มีสักคนที่ทำดีไม่มีเลย คุณผู้ฟังครับแน่ทีเดียวว่ามนุษยชาตินั้นล้วนแต่ชั่วร้ายเหมือนกันหมด พวกเขาจะต้องรับพระพิโรธของพระเจ้า แต่ว่าคนชอบธรรมนั้นจะรอดปลอดภัยในแผ่นดินของพระเจ้า ในพระธรรมตอนนี้ได้บอกว่า คนโง่รำพึงในใจตนว่าไม่มีพระเจ้า เขาทั้งหลายก็เลวทรามและทำความอยุติธรรมที่น่าเกลียดน่าชังไม่มีผู้ใดทำดี มีผู้ตั้งคำถามว่าการที่จะเชื่อว่าไม่มีพระเจ้ากับเชื่อว่ามีพระเจ้านั้นอย่างไหนยากง่ายกว่ากัน หรือมีความสมเหตุสมผลมากกว่ากัน ในพระธรรมสดุดีบทต่อๆมาเราได้อ่านพบในทำนองเดียวกันนะครับที่บอกว่า ชนชาติที่โง่เขลา ได้กล่าวคำหยาบช้าต่อพระนามของพระองค์ คุณผู้ฟังครับเมื่อใดก็ตามที่มีคนเชื่อว่าไม่มีพระเจ้า นั่นก็เป็นจุดที่จะนำพาชีวิตของเขาไปสู่ความผิดบาป พระคัมภีร์ได้ใช้คำว่าทำสิ่งเลวทราม คือไม่ต้องทำดีอีกต่อไป เพราะเขาไม่ต้องเกรงกลัวต่อบาปบุญคุณโทษ เขากล้าที่จะทำกิจการที่น่ารังเกียจโดยที่จิตสำนึกนั้นไม่ฟ้องผิดอีกต่อไป มีผู้นำลัทธิที่สอนผิดคือลัทธินิวเอจคนหนึ่งเขากล่าวเอาไว้ว่า แต่ก่อนนั้นผมก็คิดว่าไม่มีพระเจ้า จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมพบว่าผมเองนี่แหละเป็นพระเจ้า คุณผู้ฟังครับสำหรับคนไทยเรานั้นส่วนใหญ่แล้วเราไม่ใช่คิดว่าไม่มีพระเจ้านะครับแต่ถ้าว่ามีพระเจ้าเยอะแยะมากเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทั้งหมดนะครับเป็นรูปเคารพไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายเงินทองต้นไม้มนุษย์ก็เป็นพระเจ้าได้ รวมไปถึงเหล่าภูตผีและเหล่าวิญญาณชั่วพวกสัตว์ ต้นไม้รูปทรงแปลกๆและสิ่งแปลกประหลาดทั้งหลาย ซึ่งอาจารย์เปาโลก็ได้อธิบายชัดเจนถึงเรื่องของพระเจ้าที่แท้จริงเอาไว้ในพระธรรมกิจการบทที่17นะครับ คุณผู้ฟังครับพระเจ้าได้ทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลายว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหันกลับไปหมดเสื่อมทรามเหมือนกันสิ้น ไม่มีผู้ใดทำดีไม่มีสักคนเดียว ดาวิดได้กล่าวไว้ในตอนที่สองนี้ว่าเมื่อมนุษย์ทำบาปและไม่ยอมรับอำนาจของพระเจ้าพระผู้สร้าง พระเจ้ามิได้เพิกเฉยหรือนิ่งนอนใจ แต่พระองค์ทรงกวาดสายพระเนตรไปทั่วโลกเพื่อมองหาคนที่ฉลาดทว่าไม่พบเลยสักคนเดียว คนโฉดเขลาคิดว่าจะมีชีวิตอยู่ในวันนี้ได้อย่างไร คือเอาตัวรอดไปวันๆแต่คนที่มีสติปัญญาคิดว่า จะมีชีวิตอยู่ในอนาคตได้อย่างไร นั่นคือรู้จักวางแผนในระยะยาว โดยพวกเขาคิดเฉพาะว่าชีวิตมนุษย์ไม่ได้จบลงเพียงแค่ในโลกนี้เท่านั้นแต่ก็ยังมีสวรรค์และนรกด้วย ดังนั้นเขาจึงมีเป้าหมายสำหรับสันติสุขและชีวิตนิรันดร์ ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาทั้งหลายนั้นเสื่อมทรามเหมือนกันหมด ซึ่งภาษาเดิมได้เปรียบเทียบความเสื่อมทรามนั้นเหมือนกับนมที่บูดทำให้เหม็นเปรี้ยวและดื่มไม่ได้ แล้วผู้ที่น่าเกลียดน่าชังและเสื่อมทรามผู้ดื่มความอธรรมเหมือนดื่มน้ำจะสะอาดน้อยยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด นี่ในพระธรรมโยบบทที่15ได้กล่าวเอาไว้นะครับ ผู้เขียนพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวเป็นคำถามต่อไปถึงบรรดาผู้ที่กระทำความชั่วผู้ที่กินประชากรอย่างเป็นอาหาร แปลตรงตัวก็คือกินขนมปัง มีการตีความอย่างนี้นะครับในตอนนี้ว่าหมายถึงพวกนักศาสนศาสตร์และพวกปุโรหิตทั้งหลายที่ปรนนิบัติอยู่ในพลับพลาที่ประทับของพระเจ้า คนเหล่านี้ได้รับประทานขนมปังของพระเจ้า ซึ่งประชากรอิสราเอลได้นำมาถวาย แต่พวกเขามิได้ดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี ในประการที่สองนั้นนักศาสนศาสตร์บางท่านก็ได้ตีความว่า คนที่ชอบทำการกดขี่ข่มเหงเหล่านี้ก็คือพวกข้าราชการของพวกยิวที่ข่มเหงกันเองเข้าทำนองเอาเถาถั่วมาต้มถั่ว และอย่างที่สามนั้นบางคนเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติที่มาราวีเบียดเบียนคนของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับไม่ว่าจะเป็นพวกไหนก็ตามนะครับในพระคัมภีร์ข้อต่อมาได้บอกกล่าวถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือสิ่งแรกที่สุดนั้นจะมีชีวิตอยู่อย่างน่ากลัวยิ่งนัก แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าน่าสยดสยอง นั่นคือพวกเขาจะต้องพบกับการพิพากษาที่น่าเกรงขามจากพระเจ้า ต่อมาพระเจ้าจะทรงกระจายกระดูกของเขาออกไป หรือเมื่อเขาตายกระดูกจะไม่ได้รับการฝัง หรือในอีกมุมหนึ่งนั้นตามธรรมเนียมของคนยิวนะครับเมื่อคนเสียชีวิตนั้นจะต้องมีการฝังศพอย่างเป็นทางการเสมอ แต่เมื่อพวกศัตรูรุกรานและเข้ายึดครองก็จะต้องมีการล้างป่าช้าคือขุดเอาศพกระจายเอาไปทิ้งที่อื่นเสียซึ่งก็ถือว่าเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นและทำให้อับอายขายหน้าต่อญาติต่อผู้ตายเป็นที่สุดนะครับซึ่งในพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้านั้นจะทรงกระทำกับเหล่าคนชั่วแบบเดียวกันนี้นะครับ และในตอนท้ายของข้อนี้ได้บอกว่าเพราะพระเจ้าทรงปฏิเสธเขา คุณผู้ฟังครับโดยธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับมนุษย์เราถ้าถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคนรู้จักหรือคนอื่นๆปรามาสแล้วก็ไม่ยอมรับเราปฏิเสธเราเราเองก็รู้สึกไม่ชอบขี้หน้าแต่อาจจะพอทำใจได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าพระเจ้าตรัสว่าเราไม่รู้จักเจ้าเรื่องนี้สินะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าโศกเสียใจน่าอับอายมากและทำใจไม่ได้นะครับ ในพระธรรมอิสยาห์ได้กล่าวว่า เจ้าจะไม่มีส่วนร่วมกับเขาในการฝังศพเพราะเจ้าได้ทำลายแผ่นดินของเจ้า เจ้าได้สังหารประชาชนของเจ้า ขออย่าให้มีใครเอ่ยถึงเชื้อสายของผู้ทำความชั่วตลอดไป คุณผู้ฟังครับจากตอนนี้ทำให้เราคิดถึงพระดำรัสของพระเยซูที่ปฏิเสธการกระทำความดีของคนชั่วร้ายว่า เมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่า เราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลยเจ้าผู้ทำชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา คุณผู้ฟังครับข้อคิดสำหรับเรานะครับว่าในวาระสุดท้ายเราคิดว่าพระเจ้าจะปฏิเสธหรือยอมรับเรากันแน่ ในข้อสุดท้ายนั้นผู้เขียนได้สรุปเอาไว้อย่างสวยงามโดยกล่าวถึงพระเจ้าแห่งกรุงซีโยนว่าจะช่วยกอบกู้ธรรมิกชนของพระองค์ไม่เพียงแต่เท่านั้นยังทำให้ผู้เชื่อในพระองค์นั้นกลับคืนสู่สภาพความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งแห่งพระพรอีกด้วยนะครับแน่นอนนะครับพอถึงเวลานั้นทุกคนก็จะมีความชื่นชมยินดีอย่างหาที่เปรียบมิได้ นี่เป็นความหวังสันติสุขและความชื่นชมยินดีสำหรับผู้เชื่อทุกคนที่วางใจในพระเยซูคริสต์ ขอให้การช่วยกู้ของอิสราเอลนั้นมาจากสิโยนเมื่อพระเจ้าทรงให้ประชากรของพระองค์กลับสู่สภาพดียาโคบจะเปรมปรีอิสราเอลจะยินดี และในทำนองเดียวกันนะครับเราทั้งหลายก็เป็นอิสราเอลใหม่โดยฝ่ายวิญญาณจิตโดยความเชื่อเราก็จะมีความชื่นชมยินดีเมื่อพระเจ้าให้เรากลับสู่สภาพดีครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายสรุปในพระธรรมสดุดีบทที่53เอาไว้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า พระธรรมสดุดีบทนี้อยู่ระหว่างบทที่52ซึ่งดาวิดถูกโดเอกทรยศ บทที่54ดาวิดถูกชาวซิฟทรยศ และบทที่55นั้นดาวิดถูกอับซาโลมและอาหิโฟเทลทรยศ ซึ่งผู้ทรยศเหล่านี้ไม่ยำเกรงพระเจ้า คือไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในสายตา พระธรรมสดุดีบทนี้ชี้ชัดว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่ยำเกรงพระเจ้า เพราะเขาเชื่อว่าไม่มีพระเจ้านั้นก็คือคนโง่ในสายพระเนตรของพระเจ้า ความเชื่อและทัศนคติส่งผลต่อการกระทำ เมื่อเขาเชื่อว่าไม่มีพระเจ้าไม่มีการพิพากษา เขาจึงทำอะไรก็ได้ทั้งสิ่งเลวทรามไม่ดีอยุติธรรมน่าเกลียดน่าชัง ซึ่งในข้อ1ถึงข้อ2นั้นได้ย้ำเอาไว้ว่า ไม่มีผู้ใดทำความดี และอาจารย์เปาโลก็ได้ย้ำด้วยว่าเขาไม่เคยคิดจะยำเกรงพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทอดพระเนตรลงมาจากสวรรค์เพื่อหาว่าจะมีมนุษย์คนใดที่ฉลาดคือแสวงหาพระเจ้าความจริงและชีวิตแต่ไม่มีเลย นี่จึงเป็นเหตุที่พระเยซูต้องเสด็จลงมาจากสวรรค์พระองค์ตรัสว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ผู้ที่แสวงหาพระเยซูก็จะพบความจริงและชีวิต ดังนั้นจงอย่าแสวงหาสิ่งที่เสื่อมสูญได้ แต่จงแสวงหาพระเยซูคือสิ่งที่เป็นนิรันดร์ และนั่นคือคนฉลาด บรรดาผู้ที่ทำชั่วก็คือคนที่กินหรือทำร้ายประชากรของพระเจ้า ผลสุดท้ายจะพินาศอย่างน่าหวาดกลัวมาก ภาพที่อธิบายการกระจายกระดูกของคนชั่วนั้นคือเขาจะไม่มีที่ฝัง พินาศอย่างน่าอับอายไร้เกียรติ เพราะพระเจ้าทรงปฏิเสธคนชั่ว พระธรรมสดุดีบทนี้ได้จบลงด้วยการขอการทรงช่วยกู้ประชากรของพระองค์ให้กลับคืนสู่สภาพดีและจะเกิดความยินดี คุณผู้ฟังครับขอหนุนใจท่านทั้งหลายที่จะได้มีโอกาสจัดเวลาที่จะอธิษฐานเผื่อคนทั้งหลายที่แสวงหาพระเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์เพราะเรารู้ว่าคนที่แสวงหาพระเจ้านั้นเขาจะได้เป็นคนฉลาดในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธาราพลันระเหยเป็นเมฆางกลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรัก แห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้ง ช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้น ล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้นท่วมท้นล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู